สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการทำปกคลิป YouTube โดยการลบภาพพื้นหลังครับ เป็นการลบภาพพื้นหลัง โดยต้องมีแอปนี้ครับครับแอป Line Line Camera นะครับ
แมวก็เลี้ยงดื้อ
ประมาณนี้ครับ Line Camera
อีตูนเข้าไปกัน
Line Camera ก็ประมาณนี้ครับ เราจะมีเว็บหนึ่งครับ เป็นเว็บฟรี สามารถตัดพื้นหลังให้เราได้ เรามาดูครับวิธีการตัดพื้นหลัง
เขาซอยมาเอง
โดยการใช้เว็บเว็บนี้ครับ
เขาซอยมาสิ
เข้า Google Google Chrome ก่อนครับ Google Chrome แล้วพิมพ์คำว่า remove ครับ remove ภาษาอังกฤษครับ remove R E M O V E จุด B G ตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ค้นหาเลยครับ รอสักครู่ครับ เว็บนี้ขึ้นมาก็ประมาณนี้ครับ remove image up ground แล้วแต่คำว่า upload image แตะไปครับ จะเลือกรูปภาพอะไรครับ เราเลือกเลือกรูปภาพตัวนี้ครับ
เสียงดัง
แล้วก็แตะเขาแตะคำว่าเสร็จสิ้นข้างบนมุมขวาบนครับ แล้วก็เว็บจะทำการประมวลภาพไหมครับ
บ่มันสิ
ตัดภาพเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นภาพพื้นหลัง ภาพพื้นหลังจะไม่เจอครับ จะไม่มีแล้ว ถ้าต้องการแบบนี้แล้วก็ตัดแตะคำว่าดาวน์โหลดเลยครับ เมื่อแตะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้ครับ ภาพพื้นหลัง ตัดภาพพื้นหลังแตะภาพตัดภาพพื้นหลังแบบใช้เว็บ remove dot bg ครับ
ไปกันยาก
remove dot bg แล้วมาทำปกคลิป YouTube แบบง่ายๆครับ แบบเร่งด่วนครับ ออกมาก่อนครับ เมื่อออกมาก่อนแล้วเข้า Line Camera เข้า Line Camera
เป็นหยัง
เป็นการตัดต่อ
ห้อง
แอปตัดต่อนะครับ
ตูนมันทั้งนั้นหักมัน
เราเลือกพื้นหลังเป็นพืชพื้น
มันคัน
สีเขียวนี้เลย
ที่มันมันไปมันเป็น
แล้วก็แตะเลือก แล้วแตะรูปหัวใจข้างล่าง แตะรูปกรรไกรเลือกภาพเข้ามาครับ ภาพที่เราดาวน์โหลดนะครับก็ว่าดาวน์โหลด ดาวน์โหลดโดยการตัดภาพพื้นหลังด้วยเว็บ
เอาไม้จ่อย
remove dot bg ครับ เอาภาพนี้เลย
มีบ่
ลองใช้ดูครับ
กับผัว
มานี้ครับ แล้วก็แตะคำว่าเลือก เมื่อเลือก แล้วก็เลือก เลื่อนไปหาตำแหน่งที่เราต้องการครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็แตะคำว่าต่อไป
เขาจะไม่หา
เรียบร้อยแล้ว ก็ตกลง นี่ครับ ภาพนี้มาแล้ว แล้วเลื่อนตำแหน่งหาตำแหน่ง ที่เหมาะสม แล้วก็วางรูปภาพครับ จากนั้นก็เลื่อน ไปหาตัวทีครับ ตัวทีแล้วพิมพ์ข้อความ ข้อความว่า
น้ำมันไฟระเบิดมัน เจ็บแอวมัน
ทำปกคลิป
ต้นเสีย
แบบเร่งด่วน เราแตะคำว่าต่อไป แล้วก็เลือกรูปภาพครับเลือกฟอนต์
บ่ได้ต้มไม้นี่เจ็บแขว
ฟอนต์ก็คือ ตัวอักษรครับ เลือกตัวอักษรแบบไหน เราเลือกตัวอักษร แบบนี้ครับ แล้วก็เลือกความหนาของ
หกสิบบาทหกสิบบาท
ข้อความ เลือกสี เอาสีแดง
แต่ว่านี่
แล้วก็เลือก ขอบครับ
น่าจะเกิด
เป็นขอบสีเหลือง
แต่ว่ามันแก้
ประมาณนี้ครับ นะครับ
บ่อ่อนมันบ่
ทำปกคลิป
เดี๋ยวค่อย
แบบเร่งด่วน แต่ก็หมายถูกก่อน แล้วพิมพ์ต่อครับ ด้วยแอป ไลน์ Camera มาครับ ใส่เข้าไป ใส่ฟอนต์ เลือกฟอนต์ เลือกฟอนต์นี้ครับ
เฮ็ดน้ำมันผมจะเหลือใส่มันกับพี่มันบันขึ้นมันหยัง
แล้วก็เลื่อนตำแหน่งหาตำแหน่ง จัดวางตำแหน่งให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกข้อความ ความหนา เลือกสีครับ
มันเดี๋ยว
พื้นสี สีน้ำเงินก่อน แล้วก็เลือกพื้นสี สีอะไรครับ สีเหลือง อ่า เหลืองโอเคครับ สีเหลือง เลื่อนขนาด แล้วก็พิมพ์คำว่าอะไรครับ พิมพ์คำว่าตัดภาพ
คนเจียเนี่ย
แต่ว่า
เอาใหม่ครับ
มันก็ยำยาก
คน
ตัดภาพพื้นหลัง
เปีย เปีย
ด้วย
มันบ่เปรี้ยวเตื้อ
เว็บ
เปียก็
ก็เลือกครับ
พริกน้ำเฮ็ดเองเขาเฮ็ด พริกแดง
นั่นยา
เลือกสีสันด้วยสีสันแบบไหนข้อความเอาสีแดง ขอบ ขอบสีขาวครับ อ่า ขนาดนี้แตะถูก แต่ก็ว่า remove ภาษาอังกฤษครับ เว็บ remove ครับ ให้เครดิตเขาด้วย
กินมัน
R E M O V E ครับ remove dot bg ครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต่อไปแต่ข้างบน เลือกฟอนต์ครับ
กิน
ฟอนต์นี้เลย
มีแต่ยาฉีด
วางตำแหน่ง แล้วก็
บอกให้
เลือกครับ
ลืมแต่ยา
เลือก
ยานี่
สีของข้อความ เลือกขอบ เอาขอบสีเหลืองแล้วกัน เห็นเด่นชัดครับ
แต่ว่า
แต่เครื่องหมายถูก เสร็จเรียบร้อยครับ
เขาว่าวิ่งยาอยู่
ถ้าตำแหน่งไม่พอหรือว่ารูปภาพไม่พอยังไงก็ จัดแต่งให้สวยงาม
ก็เอามาฉีดมัน
เขาว่าที่บ้านมันได้เขาได้จัง
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
บอกเขาก็รู้
แล้วรูปภาพด้านหลัง
อยากจานเนี่ย
ทำปกคลิป
เขา
แบบเร่งด่วน แล้วแตะ สีครับ แตะตรงนี้เลย
โอ้เขียวเขียวอยู่ตรงนี้
เพิ่มขอบเข้าไปขอบไปหนากว่านี้ สวยๆ
แต่ว่าได้ยินแต่คนว่า
แต่ก็หมายถูก ในแอป Line Camera
กินมะนาวเขา
ตัดพื้นหลังโดยเว็บเนี่ย เลื่อนตำแหน่งดีๆนะครับ
ตัวพูด
หาตำแหน่งดีๆ
ตัวละมันมันพูด
ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปกคลิปของเรา แต่ลูกศรข้างล่าง ลูกศรชี้ลง เป็นการดาวน์โหลดครับ ปาบ เสร็จเรียบร้อยครับ ปกคลิป การทำปกคลิปแบบเร่งด่วน โดยใช้แอป Line Camera ตัวนี้ครับ แอป Line Camera แล้วก็ เว็บไซต์ remove dot bg เป็นเว็บฟรีครับ สามารถตัดต่อได้แบบ เร่งด่วนแป๊บเดียวครับ เรามาดู ปกคลิป YouTube ของเราครับ
เขาตู้ไว้
ที่เราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แป๊บเดียวครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง
จำเขาก็กินแล้ว
ณสารพัดคลิปนะครับ
กินเราเรา
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
กินไม่ว่าสิ
สวัสดีครับ
ว่าเราเราเก็บ ไม่เก็บ